เราจะพักกันตรงนี้
ครับครับ
จะไปเที่ยว เขา ป่านะครับ อ่า วันนี้นะฮะอากาศดี ออกรถไปเที่ยวนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างทางนะครับ ไป อ่าเราจะไปที่พักที่หนึ่งนะครับผมจะอยู่เป็นที่พักเนี่ย อยู่ กลางหุบเขานะครับเขาบอกนะจะเป็นที่พัก เป็นเป็นบ้านไม้นะครับ ซึ่งซึ่งดูจากรูปแล้วก็ คือน่าพักมากๆนะครับ อยู่ตรงอำเภอช้างกลางนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างทาง นะครับผม ก็ ฝนตกนะครับวันนี้ นะฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ แต่คิดว่าอากาศ น่าจะ เย็นสบายแน่นอนนะครับ เจอฟ้าฝนนิดหน่อยนะครับผมตอนนี้ระหว่างทาง เรา ผมจะใช้เส้นทางตรงอ่า เขาเรียกว่าแยกสามแยกบ้านตาลนะครับผมจาก อ่าถนนจากตัวเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ แล้วก็เข้าทางถนนแยกบ้านตาลเขาเรียกว่าขึ้นมาทางอำเภอลานสกานะครับผมซึ่ง ถนนเส้นนี้เนี่ยมันจะไปสุดปลายทางบรรจบอยู่ อ่าเป็นถนนหมายเลข สี่สิบเอ็ด นะครับผมซึ่งเป็นถนนสายเอเชียนั่นเอง ถนนเส้นนี้นะส่วนใหญ่นะครับ ระหว่างทางเนี่ย จะมีร้านค้าเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ อ่าทางเข้านะครับ เมื่อกี้เราเรา เลยทางเข้ามาแล้วนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวเราไป รับทีมงานเพิ่มอีกคนนึงนะฮะ เมื่อกี้ทางเข้าที่เราจะไปที่พักกันก็ชื่อว่าทางเข้าน้ำตกท่าแพนะครับ เราก็ เข้าไปได้เลย นะครับ แล้วก็มันจะบอกทางเราตามป้ายไปเลยครับ ทางไปทางน้ำตกเลยครับ เดี๋ยวเรากลับเราเลยไปรับ ทีมงานของเราก่อนนะครับ คนหนึ่ง เบน ถึงแล้วนะครับ เรา มารับทีมงานของเราก่อนนะครับ มาแล้วนะฮะ มึงอุ้มอะไรเนี่ย นี่ ทีมงาน ฝนแรงแล้วนะครับ <laughs> ถือว่าฟ้าฝนเป็นใจนะฮะ นี่วิวสวยเลยนะครับผม อ่า นี้นะครับ เราถึงทางเข้านะครับเนื่องใน Greenspace Living นะครับ นี่ที่พักของเรานะครับ มันเป็นทางเข้าที่เขียนว่าน้ำตกท่าแพนะครับ เขาบอกว่าขับไปตามป้ายน้ำตกท่าแพเลยนะ นี่ก็จะเป็นถนนนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นภูเขา เออ
ไปบอกเกลือลอง
บ่อเกลือนี่สุดยอดแล้วนะฮะ ไอ้นี้บ่ออะไรบ่อ
บอกเกลือ
อื
ไปถึงบรรยากาศดีนั้นแต่ตอนลงกลับตรงหัวกลับร้อนเลย
ม โอ้หนาวชิบหาย
ลองชิม ขึ้นไปได้
ทางมานะก็จะเป็น
ผู้นำทาง
นู่นไกด์ของเรานะไกด์ไกด์ไก่ไก่ไก่เนี่ย
ไก่ของเราแล้ว
ไก่ครับ เข้ามาไม่ไกลเนาะ ประมาณน่าจะ หนึ่งกิโลนะครับ นี่ป้าย โอ้โห ป้ายใหญ่มากนะครับ Greenspace Living นะครับผม ทางนี่คือเราจะพักกันตรงนี้นะครับ แล้วก็ขับขึ้นไปบนเนินนิดนึงนะฮะ แต่ถ้าเห็นแล้วก็คือหลังนี้เลยครับ นี่ไงครับ อ่า นี่เลย มีอยู่หลังเดียวเลยนะครับผม อ่า มีคนอยู่อยู่แล้ว โน่นเลี้ยวไปเลยครับ จอด นี่จอดนี้ก่อนก็ได้ ถึงแล้วนะครับ โอ้โห จะเป็นเสียงแบบธรรมชาติมากนะฮะ อืม นี่นะครับผม ไหน สวัสดีครับ อืม อ่า นี่ครัว นี่ครัว
หุงข้าวก็ได้นะ
อ๋อ หุงข้าวได้ เครื่องครัวพร้อมเลยนะ
จ้า
เหมือนบ้านหลังหนึ่งเลย
ได้เลย
สร้างไว้เป็นที่พักปกตินะครับ หรือว่า หรือว่าอยู่ก่อนหน้านี้
เมื่อก่อนเป็นร้านร้าน ร้านกาแฟ
อ๋อ เป็นร้าน เปิดร้านกาแฟ
ร้านกาแฟ
อ๋อ
ติดโควิด หยุดไป
อ๋อ แล้วก็กลายเป็นที่พัก
จ้า ของไม่มีแล้ว
อ๋อ
น่าจะปิ้งย่างไหม
คิดว่าครับ
คิดว่าเดี๋ยวป้าจะซื้อมา
อ๋อ งั้นรบกวนป้าด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้น้ำแข็งแข็ง
เดี๋ยวค่อยฝากป้าซื้อนะครับ
อ่าน้ำในตู้เย็นใช้ได้เลยนะ
ครับผม
ถ้าจะมีอะไรก็โทรหาป้านะ
ครับผมครับ อันนี้บ้านป้าอยู่แถวไหนอะครับ
ป้าอยู่ข้างในไป
อ๋อ อยู่ข้างใน ครับผม โอเคครับผมนี่คือที่พักของเรานะครับผม ชื่อว่า เอ่อบ้านแบมบูใช่ไหมก็คือบ้านไม้ไผ่นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า มันจะมีกี่โซนและโซนอะไรบ้างนะครับผมเข้ามาตอนแรกก็นี่ไงครับมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆเคาน์เตอร์จริงๆเคาน์เตอร์นี้มันเขาไม่ได้ตั้งใจสร้างนะเขาบอกว่า เอ่อเมื่อก่อนเป็นร้านกาแฟนะครับเป็นร้านคาเฟ่นะครับก็เลย ทำเคาน์เตอร์เป็นแบบนี้นะครับผมเข้ามาก็นี่เลย นะครับผมจะเป็นเคาน์เตอร์นะแล้วก็มีตู้เย็นอะไรให้เราเรียบร้อยนะครับพัดลมนะแล้วก็ตรงนี้เลยครับ สำหรับ ใครที่มากันหลายๆคนนะครับผมก็ ที่นอน แบบนี้ได้เลยชมวิวข้างหลังเป็นกระจกนะครับถ้าเกิดว่าฝนตกหนักๆในน้ำมันก็จะไหลลงมานะฮะก็ได้บรรยากาศอะไรอีกแบบหนึ่งนะครับ อ่ะเราไปดูอีกอันนึง อ๋อ อันนี้ข้างบนนะครับสามารถนอนได้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าถ้ามากันเยอะๆนะครับผมเป็นเป็นกรุ๊ปเก้าคนสิบคนอย่างเงี้ยก็มาได้นะครับก็ขึ้นไปนอนข้างบนได้นะคงไม่ต้องขึ้นไปนะครับกลัว นะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในอันนี้เป็นห้องนะครับ อ๋อ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นห้องสำรองพักนะครับผมก็ อ่ามีที่นอนนะครับผมเป็นปิกนิก นะฮะ ก็สามารถนอนได้นะครับเป็นกระจกเป็นผ้าม่านเรียบร้อยนะครับอากาศเย็นสบาย ฝั่งนี้ก็จะเป็น อ๋อเป็นห้องน้ำ เราเจออ่างกุชชี่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับผม อ่าเราเจออ่างกุชชี่ท่ามกลางธรรมชาติด้วยนะฮะ นี่เดี๋ยวเราเดินไปดูน้ำตกกันนะครับผมใกล้ๆที่พัก นะครับไป เล่นไม่ได้น้ำเยอะนะครับผม น้ำแรงมากนะครับ ไม่กล้าเล่นเลย นะครับ จากที่เราไม่สามารถเล่นน้ำได้นะ เราก็ไปไหน
ไปกินโกโก้
ไปหาโกโก้กินดีกว่าเดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่กัน ก็แถวนี้แหละนะครับแถวนี้มีมีโกโก้นี่คือเพื่อนร่วมทริปของเรานะครับ เป็นบัสเลยนะฮะ
เอา เอาวัน
ลูกค้าสนใจเป็นกาแฟหรือไม่ใช่กาแฟคะอันนี้ค่ะจะเป็นใบจิงจูฉ่ายปั่นกับน้ำผึ้งมะนาวค่ะ
ผมเอาโกโก้ครับ
เป็นโกโก้เย็นนะคะ
ครับ ตอนนี้มื้อเย็นนะครับ ผมอยู่ในช่วงที่ <laughs> เราจะ ปิ้งย่างกันนะครับ ปิ้งย่างก็เมื่อเมื่อตอนมาก็ได้แวะตลาด นี่ซื้อของวันนี้ ของกินเยอะแยะนะครับ เดี๋ยวเราจะย่างแบบ หม่าล่ากันนะครับผม ตอนนี้เตรียมของก่อนครับ อ่า เห็ดครับผมใช้ได้ไหมครับฝีมือ นี่ นะครับ
อันน่ะเป็น prop เป็น prop เป็น prop
แทน ตอนนี้นะครับก็ ถึงเวลา ดินเนอร์นะ <laughs> ก็ถึงเวลา มื้อเย็นนะครับ เราก็ต้องปิ้งย่างกันในนี้นะ วันนี้โชคร้ายนิดนึงนะครับ เพราะว่าข้างนอกเนี่ยฝนตก นะ แต่จริงๆถ้าเกิดว่าได้ปิ้งข้างนอกเนี่ย จะบรรยากาศดีมากๆนะครับผม แต่วันนี้ก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบนึงนะ เพราะว่า ฝนตกไง เราก็มาทำ สุกี้ปิ้งย่างแล้วก็มี อ่า หม่าล่านิดนึงนะครับผมก็นี่หมูที่เราทำมาเองอ่ะเดี๋ยวเรามาชิมกัน นี่ อืม นี่ เห็ดของเรานะ อร่อยครับ เดี๋ยวขอ มื้อเย็น วันนี้นะครับ เดี๋ยวกินเสร็จค่อยว่ากันนะครับผม มาครับทุกคน ออกกำลังกายครับ อากาศหนาวเราต้อง วอร์มร่างกายให้ตัวเองเนี่ย ร้อนนะครับเหงื่อออก จะได้อาบน้ำ ครับก็ เสร็จภารกิจนะครับ อิ่มแล้วก็ อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยตอนนี้นะครับผมก็ เตรียมเข้านอนครับ บรรยากาศก็นี่เขาจะมี ที่นอนนะครับผมแล้วก็มีผ้าห่มให้ นะครับผมส่วนข้างหลังเนี่ยเป็นกระจกเห็นวิวเลยนั่นเดี๋ยวตื่นเช้ามาก็น่าจะเห็นวิว นะครับผมก็ เดี๋ยววันนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวค่อยมาต่อคลิปกันเนาะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูให้ดูบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวปิดไฟเข้านอน นะครับผมอันนี้นะครับ <laughs> เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะไฟสองดวงเนี้ย นะครับมันจะเปลี่ยนสีด้วยนะนี่เห็นไหมครับ เปลี่ยนสีเรียบร้อยนะครับผมก็ จะมีไฟสลัวสลัวนะครับผมนู่น โอเคครับผม นอนกันดีกว่าครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับผมนี่เป็นอีกวันนะครับเดี๋ยวเราเดินทางกลับกันแล้วนะครับผมก็ เช็คเอาท์เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถมาพักกันได้นะครับผมก็พิมพ์ Greenspace Living นะครับคืนละ สองพันห้าร้อย บาทแต่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะ สามพัน นะครับพักได้สี่คนลองเข้ามาดูกันนะครับผมอากาศดีมากนะครับวันนี้ก็ไปแล้วเดินทางกลับแล้วครับ